สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมาดามมาชิมซิ วันนี้ขอเสนอเมนูสมุนไพรคือ แกงขี้เหล็กอีสานค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักประโยชน์ของขี้เหล็กกันนะคะ ถึงรสชาติจะขม แต่มีประโยชน์ทางยามากมายเลยค่ะ ช่วยระบาย ขับปัสสาวะ แก้ร้อนใน รักษาอาการท้องผูก และช่วยรักษาการนอนไม่หลับอีกด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำ จะพาทุกท่านไปเก็บใบขี้เหล็กกันก่อนนะคะ เลือกเก็บยอดอ่อน แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาด ต้มน้ำให้เดือด นำใบขี้เหล็กลงไปต้ม ปล่อยให้น้ำเดือดสักสิบนาที เทน้ำที่ต้มออก และนำไปต้มครั้งที่สอง เพื่อจะได้ไม่ขมจนเกินไปค่ะ จากนั้นเทน้ำออก ล้างด้วยน้ำสะอาด บีบน้ำออก เราจะได้ใบขี้เหล็กต้มสุกพร้อมปรุงค่ะ สำหรับวัตถุดิบก็จะมี ใบย่านาง เรานำมาคั้น หรือจะปั่นตามที่สะดวกได้เลยค่ะ กรองเอาแต่น้ำ สามถ้วยตวง แล้วที่ขาดไม่ได้เลย ขี้เหล็กที่ต้มแล้ว ห้าร้อย กรัม หมูสามชั้น สามร้อย กรัม ข้าวเบือ หรือข้าวสารเหนียวแช่น้ำ ยี่สิบ นาที สามช้อนโต๊ะ พริกสด ห้าเม็ด ใบมะกรูด ห้าใบ ตะไคร้ สามหัว หอมแดง ห้าหัว ต้นหอมหั่น มะเขือพวง ครึ่งถ้วยตวง และใบแมงลักค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลาร้า สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนชา ผงชูรส หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา ขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ตำเครื่องแกงโดย นำข้าวเบือ พริกสด หอมแดงที่ปอกเปลือกแล้ว และตะไคร้หั่นเป็นท่อนๆ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อได้เครื่องแกงแล้ว เทน้ำใบยะนางลงไปในหม้อ จากนั้นใส่เครื่องแกง คนให้เข้ากัน เพื่อไม่ให้จับตัวเป็นก้อน พอน้ำเดือด ใส่หมูสามชั้นลงไป หรือจะเป็นหนังวัว หนังหมู ตามแต่ที่ชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยใบขี้เหล็กต้มสุก รอให้เดือดสักพัก ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนชา ผงชูรส หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา มะเขือพวง ครึ่งถ้วยตวง ใบมะกรูด ห้าใบ คนให้เข้ากัน แล้วรอให้เดือด ตามด้วยต้นหอม สุดท้าย เพิ่มความหอมด้วยใบแมงลัก เติมสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วปิดไฟ ชิมรสตามชอบ เสร็จแล้วค่ะ เมนูแกงขี้เหล็กอีสานใส่หมูสามชั้น แซ่บแซ่บนัวนัวพร้อมเสิร์ฟ อย่าลืมลองไปทำตามกันนะคะ สำหรับวันนี้มาดามมาชิมซิ ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเมนูแสนอร่อย สวัสดีค่ะ